สิบไหมอะ
อ่า
ปีนี้แซยิดแล้ว
อ่ะไปแล้วนะทุกคนพี่นกคะวันนี้มายินมาแสดงความยินดีกับอแมนด้า เอ็มดีคนสวยของเราเป็นไงบ้างคะ
ใช่ โอ้ เซอร์ไพรส์มากตอนลูกสาวโทรไปบอกว่าคุณแม่ หนูได้ลิขสิทธิ์อะไรใดๆมาหนูจะทำเวทีซึ่งแบบเลิศ
อ่า
มันไปให้สุดทางลูกมันใช่ทางของเขาอะเนาะมันคือเขาเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ส่องแสงมากกับเส้นทางนี้อะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นที่รักของคุณแม่ผู้ support เขาทั้งหลายแล้วก็แฟนๆและโดยความสามารถของน้องเนี่ยน้องน่าจะมาเป็นคนที่จะมาส่งเสริม รายต่อๆไปได้ดีอย่างที่คำที่เขาบอกค่ะ New Gen เอ็น ดี ใช่ไหมคะเออ
ได้อวยพรอวยพรอะไรให้น้องไปยังไงบ้างครับ
อวยพรให้น้องจากสิ่งที่น้องมีอยู่ต้นทุนอยากจะอวยพรให้น้องนะคะไปให้สุดทางในกำลังของน้องแล้วก็ทีมแล้วเชื่อว่าสิ่งที่อแมนด้าจับต้องงานไหนเนี่ยเด็กคนนี้ ทำเต็มที่ทุกครั้ง สังเกตได้เออคือ ที่ผ่านมาที่ทำงานด้วยร่วมกันน่ะ น้องไม่เคยปฏิเสธโจทย์ที่ยากใดๆเลยน้องสู้ทุกโจทย์แล้วเป็นเด็กแบบจากที่พี่บอกเนอะสวยมีสมองและพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วมันเหมือนอะไรอ่ะน่าภูมิใจกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของเขากับมงที่เขาได้และสิ่งที่เขาจะนำเสนอต่อๆไป
ค่ะ มีมาขอคำปรึกษาอะไรจากพี่นกบ้างไหมคะ
อุ้ยพี่ไม่ถนัดทางนี้ <laughs> พี่ไม่ถนัดมีแต่พี่จะไปบอกว่าอแมนด้าขามีเวทีสำหรับหกสิบไหมลูก
อ่าส่งพี่นกหน่อยได้ไหม
<laughs> เผื่อคุณแม่ เผื่อคุณแม่จะได้คว้าฝันนิดนึง
แสดงว่าพี่นกก็อยาก road to เหมือนกันใช่ไหมคะ
ว้าย
แต่ถ้ามีถ้าเกิดมีจริงๆพี่นกพร้อมพร้อมลง
พี่นก เอาจริงเลยนะเนี่ย
ไขข้อมันจะไม่ไหวเอานะคะ
โอเคพี่นกคะขออนุญาตถามเรื่องวิกฤตละครตอนนี้พี่นกตอนนี้
ขออนุญาต
เออก็
เป็นยังไงบ้างคะ
อย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่ามันก็ในในธุรกิจบันเทิงตอนนี้มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบมองไปเหมือนจะเป็น sunset ขาลงแต่พี่นกเชื่อว่ามันอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันต้องปรับมันต้องเรียนรู้โจทย์ใหม่แล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคอะไรใดๆที่ที่
ค่ะ
พี่ว่าเราต้องสู้กับสากลน่ะตอนนี้ไม่เป็นไรถ้าสำหรับตัวพี่เองนะพี่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียนรู้และพัฒนางาน
ปรับตัว
กับตัวงานงานพี่ปรับตัวใช่ใช่แล้วพี่ก็ยังอยากจะบอกว่าให้กำลังใจผู้ที่อยู่ในธุรกิจนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานีแล้วก็ผู้ที่ร่วมอาชีพทุกคนแล้วจริงๆเนี่ยอยากฝากนิดนึงว่าถ้าจริงๆระดับ
ทุกคนต้องปรับตัว
Big Boss ทั้งหลายมาจับมือกันได้ร่วมมือกันได้คุยกันได้เพื่อที่จะพัฒนางานของไทยเราเนี่ยนะ ให้มันสู้กับอินเตอร์อ่ะเพราะบางทีที่ผ่านมาเราเจอกับข้อจำกัดเยอะมากแล้วโดยที่ เอ่อคนดูไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงพัฒนาเนื้องานไปไม่ได้มากกว่านี้ แต่ตอนเนี้ยเราเรามีความรู้สึกว่าถ้า Big Boss ทุกคนน่ะในทุกสถานีทุกทุกคนที่มี power อะมาช่วยกัน
ค่ะ อ่า
มาช่วยกันเพื่อพัฒนาธุรกิจทีวีของไทย เพราะมันโยงอีกหลายอาชีพ การขายของไทย การส่งซอฟต์พาวเวอร์ไทยหรืออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
พี่นกว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นเป็นสื่อที่วิ่งได้ไวที่สุด
อ่า
เออแล้วก็ฝากพี่ๆสื่อสื่อมวลชนด้วย ฝากน้องๆสื่อมวลชนด้วย และอีกอย่างถ้าฝากถึงภาครัฐได้อะพี่นกอยากฝากว่าจริงๆสื่อที่เรามีอยู่สิ่งดีๆในโลกเอ้ยไม่ใช่ ในประเทศของเราที่เรามีอยู่อ่ะมันน่าส่งเสริมผ่านละครผ่านซีรีส์ผ่านทุกเวทีอย่างแม้กระทั่งนางงาม มันส่งเสริมแทรกเข้าไปได้เลย ไม่งั้นเราจะเสียพื้นที่การค้าให้ตลาดโลกหมดเลย ทั้งที่คนไทยเราอ่ะ
มีของดี
โคตรจะมีดีเลยต้องใช้คำนี้
แสดงว่าพี่นกก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่าเวลามีคอมเมนต์มาตำหนิเราต่างๆนานาว่าเออละครไทยไม่ได้พัฒนาไปหมดทั้งทั้งหมดทั้งอะไรเลยมันโดนข้อจำกัดใช่ไหมครับ
อืม มันมีข้อจำกัดค่ะ เพราะบางทีอะเราแตะอะไรได้บ้างมากน้อยแค่ไหน เราแตะอันนั้นไม่ได้ เราแตะอันนี้ไม่ได้ ซึ่งพี่ว่าสำหรับสมัยนี้มันต้องนำเสนออะไรที่เรียลขึ้นแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ลดข้อจำกัดลง พี่ว่าคนดูมีวิจารณญาณเท่าทัน อย่างเช่นการเบลออะไรบางอย่างที่มันไม่ควรจะเบลออะแล้วเด็กก็ถามว่าเบลออะไรอะเด็กยิ่งอยากรู้ใหญ่เลย แต่ว่ามีการมีเซ็นเซอร์บ้างมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่ากรอบของคนไทยมันก็ยังควรจะงดงาม
ค่ะ
ในในในเส้นทางแบบเรา แต่โลกมันล้ำไปมากแล้วอะถ้าเราก็จะยังแบบ คือเราต้องพัฒนาตามอะพี่ว่าพี่เชื่อในความสามารถของคนไทย
ค่ะ
อืม
เพราะข้อจำกัดที่พี่นกพูดถึงเนี่ยค่ะมันมีขอบเขตได้ขนาดที่พี่นกบอกว่าอยากให้เปิดอ่ะเปิดได้ขนาดไหน
ในเรื่องอะไรบ้าง
ในเรื่องของเนื้อหาในการแตะต้องบางอย่างนะแบบอย่างบางบางวงการที่เขาก็จะบอกว่าไม่ได้นะแตะแตะ
อ่า
เรื่องนี้ไม่ได้
เออแตะองค์กรนี้ไม่ได้นะเพราะว่าต้องนำเสนอภาพลักษณ์ที่ดีแต่เว้ยทุกองค์กรมันมีคนที่ทั้งขาวทั้งดำทั้งเทาอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราทำอะไรได้เนื้อหามันไปได้ไม่ไม่สุดเออไม่สุดทาง
นี่ก็คือเรื่องหนึ่งที่พี่พี่นกโพสต์ด้วยใช่ไหมครับที่บอกว่ารัฐไม่แบบเหมือนรัฐไม่ส่งเสริมอะไรเรา
ใช่พี่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างตลาดบ้านเราอ่ะ location ก็เป็นทั้งที่ที่คนต่างชาติมาถ่ายละครเยอะและเนื้องานของเราเนี่ยยังเป็นเนื้องานที่คนในระดับเอเชียด้วยกันหรือบางทีอ่ะไปทางภูมิภาคเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแถบแถบอาร์เจนตินาลาตินเขาก็ชอบดูในรสนิยมใกล้ๆกับของเราซึ่งทำไมเราไม่เปิดตลาดทำไมเราไม่เปิดตลาดเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยสายวายสายยูริเขาทำได้ดี ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าจริงๆเอ่อต่างชาติพร้อมที่จะรับเนาะ
ใช่
ตอนนี้เรา เราอยากได้ความร่วมมือ เราอยากได้ความร่วมมือร่วมใจกันส่งเสริมผ่านทางสื่อนี้ เพราะจริงๆอ่ะคนในองค์กร เอ่อ คนในภาคธุรกิจเนี้ย มันยังมีอีกหลายร้อยหลายพันชีวิตหลายแบบนับหมื่นมั้ง ถ้า ถ้ามันจะวีคลงเนี่ย มันก็น่าเป็นห่วงเนาะ
งบประมาณสำคัญเลยค่ะพี่นกเรื่องเนี้ยทางออกมันคือมันจะต้องยังไงอะคะพี่นก
แหมอยากให้พูดแทนพี่จังเลย <laughs> คือบ้านเรานะคะก็ต้องยอมรับว่าในงบที่มันอาจจะแบบสู้สากลไม่ได้แต่เรานะพี่เชื่อว่าทุกคนพยายามที่จะที่จะส่งงานที่คิดมากขึ้น
ค่ะ
อาจจะแบบในงบเท่านี้แหละ แต่เราก็จะสู้ด้วยวิธีคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐ เพื่อนำเสนอสินค้าดีๆ ออกไปขายสากล
ค่ะ
งานสงกรานต์ งานลอยกระทง งานอะไรที่มันแบบแต่ละ location
ให้มาสอดแทรกในละครเราใช่ไหมคะ
ใช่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 อืม
อยากให้ภาครัฐเข้ามาสนับสนุนทุนตรงนี้
จริงค่ะ มันเป็นการส่งไปแบบเนียนๆ
อ่า
แล้วแล้วแบบหนังไทยอ่ะปีที่ผ่านมาอย่างของสัปเหร่ออย่างของธี่หยดเนี่ย
ค่ะ
ก็ออกไปทำรายได้กับกับ
แถบเพื่อนบ้านเรา
นานาชาติได้อ่ะ
พี่นกมองคือตอนเนี้ยผู้จัดก็ท้อช่องก็อาจจะไม่มีกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายังไงดีคะพี่นกเรายังสู้ได้ใช่ไหมเรายังไปต่อได้ใช่ไหมพี่นกวงการละครยังไม่สิ้นหายตายจากใช่ไหมคะ
อืม พี่ว่ามันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงและคนที่ปรับตัวก็
ค่ะ
ก็น่าจะมีโอกาส แต่ว่าจริงๆอ่ะพี่ยังอยากให้กำลังใจทุกคน
ค่ะ
เพราะว่าพี่เชื่อในศักยภาพของของทุกคนที่ทำงานอ่ะ
ค่ะ
พี่พี่เชื่อตรงนั้น แต่ว่าเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่า Big Boss ทุกทุก
ใช่
ทุกทุกคนต้องมาลองคุยกันดูดีไหมว่า ตรงไหนเราจับมือกันได้ตรงไหนที่เราแลกเปลี่ยนกันได้
อ่า
พี่ว่ามันต่างคนต่างไปมันก็จะอ่อนแรงอ่ะ
คือพี่นกมองว่าไม่ต้องเป็นคู่แข่งกันแล้วแหละแต่ละช่องมาร่วมมือกันดีกว่า
ถูกเปลี่ยนคู่แข่งมาเป็นคู่ค้าเพื่อตะลุยไปสู่ตลาดสากลดีที่สุดค่ะ
อ่า
อืม
อันนี้จะมีการคุยกันจริงจังไหมคะในหมู่แบบพี่นก
พี่ก็ตัวเล็กๆกันเนาะ <laughs> พี่ก็ไม่รู้จะไปบอกใครพี่ก็อาจจะแบบว่าได้แต่กระจายข่าวฝากฝากน้องๆสื่อพี่ๆสื่อว่า
อ่ะ อ่า
เออเป็นไปได้ไหมเผื่อข่าวนี้จะออกไปถึงหู
ผู้ใหญ่
บ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ละครพี่นกในมือมีไหมคะที่จะต้องได้ทำ
ในมือกำลังจะเอ่อ on air ช่องสามหนึ่งเรื่อง
ค่ะ
คือเพลงพยัคฆ์ซึ่งมันเป็นเพลงมันเป็นละครที่พี่แบบมันฝันน่ะแบบพี่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งนะ
ค่ะ
พี่ก็เลยอยากอยากได้ละครที่มีแบบภาคพื้นอีสานนิดนึงค่ะ
จะได้ดูเมื่อไหร่
อันนี้อันนี้พี่นกถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วเสร็จแล้วแล้วก็
ซึ่งละครเรื่องนี้มีแผนที่จะออกตั้งแต่
เออจริงๆไม่จริงๆแล้วตาม plan เขาอะเขาจะ
ตามแผน
plan ไว้ช่วงสิ้นปีอยู่แล้วเพราะว่ามันมีความเป็นเพลงมันมีความเป็นมวยมันมีความเป็นค่อนข้างที่จะแบบ ศิลปะหลายแขนงผสมกัน อืม
ก็คือแบบว่าเหมือนก่อนก่อนหน้านี้ที่พอพี่นกเหมือนเหมือนมันเหมือนโพสต์ตัดพ้อคนก็นึกว่าพี่นกโดนละครโดนโดนดองอะไรอย่างเงี้ย
ดอง โดนดองละคร
เปล่าตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นผีบ้าเข้าสิง <laughs> ตอนนั้นผีบ้าเข้าสิงนิดนึง แล้วก็มันก็คือแบบเออนะ วันนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตว่ายั้งหน่อยยั้งหน่อยเธอแก่แล้วยั้งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีก็มี
ก็คือไม่ใช่เรื่องว่าละครโดนเลื่อนโดนอะไร
ไม่ไม่ไม่พี่จอนนี่โดนหนักสุดเลย ตอนแรกคนนึกว่าเอ้าตัดพ้อจอดำหัวแง่แง่เลย
เพราะว่าล่าสุดมันมีอักษรย่ออะค่ะพี่นกหลายๆเรื่องมันประติดประต่อใช่ว่าแบบดารารุ่นใหญ่อักษรย่อนอนหนูเลิกกับสามี
<laughs> เออ จ้ะ อักษรย่อมาอีกแล้ว <laughs> อืม นั่นแหละคุณจอนนี่เป็นคนเอาข่าวเนี้ยไปบอกพี่บอกเธอ มันมีรายการที่เขาเขาพูดถึงกันประเด็นนี้ด้วยว่าเตียงหักนะ นอนหนูด้วยระวังไว้เถอะเออแล้วเตรียมตอบคำถามได้เลย
อ่า
พี่ก็บอกว่า
ค่ะ
นอนนี้ก็คงจะไม่มีแรงเลิกกันแล้วมั้ง มันแบบว่าต่างคนต่างตะบันหมากแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่พี่ว่าอะไรก็ไม่แน่เสมอไป
เออ
มันก็อาจจะแบบไม่ได้อยู่กันตลอดไป หรืออะไรใดๆพี่ก็ไม่คอมมิตเนอะพี่ว่าการเปลี่ยนแปลงมัน มันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้ แต่ถ้าถามพี่นะวันเนี้ย พี่ยังอยู่ด้วยกันด้วย ด้วยความปกติสุข เป็นเพื่อนคู่ทุกข์คู่ยากคู่เวรคู่กรรมกันอยู่ค่ะ
ก็คือยืนยันว่าขาเตียงยังปกติใช่ไหมพี่นก
ขาเตียงเหรอพี่พี่นอนเตียงพี่ไม่มีขา <laughs> ไม่ได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่
เพราะว่า
เรามีความเป็นเป็นเพื่อนกันสูง
เพราะว่าในรายการ
อืม
เพราะในรายการมีการใบ้เพิ่มของพิธีกรว่าแบบเพิ่งไปทำหน้ามาสามีต้องรักสิจะเลิกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่นก
เออมัน มัน พี่ชัดๆเลยใช่ไหม
คนก็ยิ่งโยงเลยค่ะ
ชี้เป้ามาที่พี่
พี่ชัดๆเลยเนาะ
ชี้เป้าเลย
โอ้ก็ไม่รู้จะยังไงอะเราก็ตามแก้ข่าวก็คงไม่ไหววันนี้เจอเจอน้องๆก็ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะว่า ไม่มีแรงตีกันแล้วอะ <laughs> ถ้าจะเลิกกันนะเดี๋ยวประกาศตู้มเดียวแล้วไม่ปิดด้วยเออ
อ๋อ อันนี้พี่จอนนี่เขาเขาซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ไหมคะพอมีข่าวอะไรแบบนี้ออกมา
เขาอะจะเป็นคนที่เดือดร้อนสุด เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้อีนี่ก่อเรื่องอีกแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วก็ฝากฝากฝากบอกไปแล้วกันค่ะว่ายังปกติสุขดีรักกันดี
เออ
ค่ะ
คู่เวรคู่กรรมอืม
ผู้เป็นผู้กรรม
ส่วนน้องเอ่อลูกพี่นกอะครับเขาแบบว่าไอ้นี่กับข่าว
อืม
ข่าวพวกนี้ไหมคะกระทบ
ไหมครับเออพวก
ไม่ไม่
เด็กไหม
นี้อะไร
เลย
กระทบน้องไหม
อย่างงี้
ลูกพี่เฉยๆมากเลยอะแล้วจริงๆแล้วเขาก็โตมากแล้วอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็อยู่กับข่าวอะไรมาบ้างเขาก็รู้อะว่ามันมีการบิด
อ่า
บิดบิดบ้างมันไม่ได้ว่าเป๊ะๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเออลูกพี่จะแบบชินแล้วอะเออ
พี่โน้ตตกใจไหมอยู่ดีๆข่าวแบบนี้มันมาเกิดกับครอบครัวเราได้ยังไง
อืมมันมันขำไปแล้วอะเพราะว่าถ้าเป็นความจริงเราจะตกใจนะอุ๊ยเฮ้ยมันหลุดละว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พอมันไม่ยิ่งไม่เป็นความจริงอะมันก็แบบเออๆเดี๋ยวมันก็หายไปเองแหละอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันจะอารมณ์นั้น
เขารู้ได้ไงเออ
หรือว่าต้องกลับไปเติมหวานกันดีคะกับพี่จอนนี่สะกิดกันหน่อยไหม
อืม โอ้โฮเติมเหรอ เติมเหรอ
แต่ก็ต้องมีรูปหวานๆให้ลงมาให้แฟนๆได้ชื่นใจบ้า
อ่า อะไรแบบนี
เอ
งอะไร
้
อก็
สยบข่าวไปเลย
จริงๆเราก็ทำตอนนี้เราทำรายการด้วยกันเป็นออนไลน์นะคะ อยู่อยู่รายการหนึ่งก็มีความรู้สึกว่า เออ ก็ดีอ่ะ ได้มาทำอะไรร่วมกันเป็นกิจกรรมเป็นงานร่วมกันบ้าง มันก็มีความรู้สึกว่า เออ จากที่เราก็ต่างคนต่างทำงานหรือว่าก็ไม่ค่อยได้คุยรายละเอียดลึกๆอ่ะ ก็กลับมาคุยกลับมาคุยกันมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งจริงๆอ่ะบ้านพี่อ่ะพออยู่บ้านมันก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้คุยจุกจิกจุกจิกเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่ากลับมามีการคุยกันได้มากขึ้นในหลายๆเรื่อง
จากการทำรายการด้วยกัน
จากการทำรายการด้วยกัน
รายรายการอะไรดูได้ที่ไหนคะพี่นก
รายการเมาส์เขย่าเตียงค่ะ
เอ
อ่ะ
ทาง
อ
แค่ชื่อก็
เห็นไหม อิน tie-in นะ tie-in
เออ
ดูได้เข้า
tie-in ค่ะ
ช่อง YouTube ไหมคะ
ช่อง YouTube
คุณผู้ชมช่อง YouTube ค่ะ
อ่า
ก็จะแบบแชร์ประสบการณ์ทั้งดีทั้งเลวของตัวเองนั่นแหละ พูดเรียวๆ พูดตรงๆเลยเพื่อไม่ได้เป็นการสอนนะคะ
ค่ะ
แต่เราแชร์
อ่า
ว่า ชีวิตฉันน่ะผ่านมาอย่างนี้แล้วเผื่อใครจะแบบเอ๊ะมุมไหนใกล้กับชีวิตตัวเอง
อ่า
แล้วก็ชีวิตของคนที่เรารู้จักใกล้ๆ เราก็ชวนมาคุยกันอย่างล่าสุดก็เป็นพี่หนูแหม่ม
ค่ะ อ่า
น้องบอยเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง
ค่ะ
หลายมุมของชีวิตแต่ละคนอ่ะ มันน่าเอามาแบบเออ
แชร์
ใช่ อย่างน้อยๆ ไม่มีอะไรก็บันเทิง
อ่า
อืม
เน้นเน้นเนื้อหาสาระไปทางเรื่องของความรักหรือว่าชีวิตคู่อย่างเดียวเลยอ๋อ
เรื่องชีวิตคู่ ใช่ เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าพี่อะนะถนัดทำละครก็ถนัดทำละครผัวเมีย
ค่ะ
โดนค่อนขอดว่าทำแต่ละครผัวเมียแต่พี่ชอบเพราะพี่มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์แรกของมนุษย์ทุกคนคือเรื่องครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พี่นกรายการโฆษณาเข้าได้ไหมคะหรือว่าเราทำเอง
อุ้ยมาเลยค่ะมา
เออ
มาขอให้มา
เออ
มาเถอะค่ะ
เผื่อสปอนเซอร์แบบเอ๊ะเข้าได้ไหมอะไรแบบนี้
ไหว้แล้วค่ะ กราบสิบทิศเลยค่ะ คือตอนนี้แบบรออยู่ค่ะ
อ่าติดต่อได้เลย
รอผู้สนับสนุนเพราะว่ามันค่อนข้างพี่ว่านอกจากเรื่องความบันเทิงความสนุกแล้วความแบบว่าเมาเรื่องชาวบ้านเมาเรื่องตัวเองแล้วเนี่ยมันก็ยังได้ความที่มันเป็นสาระของชีวิตอ่ะเออ
อ่า ค่ะเข้าได้เลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่
ดีใจจังเลย หลงรักเลยเหรอ ดีใจจังเลย คือมันมันเป็นทางทางชอบทางถนัดของเขาอะนะคะว่าเขาเขาชอบการเล่าเรื่องแล้วเขาชอบทำการทำอาหาร ดูตัวเขาสิคะ
อ่า
ใหญ่ <laughs> ซึ่งมันเป็นมาจากที่ว่าแม่ทำอาหารไม่เป็น และลูกมันต้องดูแลตัวเองแบบบุฟเฟ่ต์
ค่ะ
ลูกก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันเนี้ยแม่มีบุญนะลูกทำให้กินเออ
อ๋อ
ก็ก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่ที่เอ็นดูเอ็นดูพี่เจมส์
อ่าปลื้มไหมพี่นกปลื้มไหมคนชม
ดูดีใจดีใจปลื้มดีใจยิ่งกว่าตัวเองอีกเนาะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราห่วงว่าเขาจะเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้ว จะพูดจาไม่เข้าหูคนไม่น่าอะไรเงี้ยปรากฏว่าถึงเวลาเวลาเขาสื่อสารเขาก็แต่ต้องบอกว่าเออ mindset เขาเขาน่ารักเขา เขาหนวดเขาลุงลังเหมือนเหมือนโจรก็จริงแต่เขาตะมุตะมิ <laughs> ละมุนละมุนเขาเป็นสายตะมุตะมิ
แต่จิตใจละมุนใช่ไหม เออ
ก็ทรงพ่อเขาละค่ะหนวดเขาเยอะๆเออ
ค่ะ
พี่ต้องขออนุญาตย้อนกลับถึงพี่จอนหน่อยหนึ่งเพราะว่าอย่างละครเอ้ยไม่ใช่งานละครไปถึงงานที่เขาทำอยู่กับช่องอะไรอย่างเงี้ยพอพอช่องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างงี้
ค่ะ
จอนนี่เขากระทบอะไรมากไหม
โอ้ยพี่จอนนี่เฟดทางรายการไปก่อนก่อนทางสายละครอีกใช่เพราะว่ามันมีช่วงที่เอ่อ
ก่อนหน้าที่เขาจะ
ขายโฆษณาค่อนข้างที่จะลำบากแกก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ามันมีช่วงที่แกเหนื่อยแล้วแกเหมือนเหมือนหันไปทำธุรกิจด้านอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรียนด้วยตอนนี้แกก็มีเรียนอยู่
ก็คือเรื่องราวก่อนที่จะบวชจะอะไรนั่น
ใช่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 แกก็เหมือนแบบอยากอยากถอยกลับไปเรียนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
มีความซีเรียสหรืออะไรยังไงยังไงไหมครับยังยังมีความซีเรียสอยู่ไหมนะตอนนี้
ทุกคนคงซีเรียสแหละเนาะในวงการพวกเราเนาะก็ฝากให้กำลังใจกันเนาะเพราะว่า เนาะเราก็เห็นกันอยู่ตรงนี้แหละเนาะแล้วถ้าเกิดว่ามันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว แล้วมันไปในทางบวกอ่ะก็ อืมเราก็จะยังยังคงนำเสนองานกันได้อีกแล้วเราก็จะปรับให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อย
โอเคจ้ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะพี่นกค่ะ
ๆขอบคุณนะคะนี่
ครับพี่นกเดี๋ยวให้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 น้องๆ
อินเสิร์ตหน่อยนะ
จ้ะ
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
นี่มามั่วไม่ ลูกสาวมากเลยวันเนี้ย
ไม่ค่ะขอบคุณมากๆด้วยซ้ำค่ะ
ไม่เลยขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เราไปฝั่งนู้นเพราะว่าแสงมันลงครึ่งเดียว เราไปอยู่ตรงนู้น เพราะตรงนี้แสงมันลงครึ่งเดียวพี่ออย ใช่เข้าเข้าตรงกลางเลยไม่ได้เข้าตรงกลางได้เลยแต่บอสจะไม่เอาไมค์บอสไปอยู่